สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ช่างดาร์ดนะครับช่างดาร์ดมินิกิ้งหรีดซาวด์นะครับก็สิพามาชมประตูรั้วนะครับ ที่ผมโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ประตูรั้วทำเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ประตูรั้วทำเองนะครับ ประตูรั้วทำเองนี่ก็ เริ่มต้นมาจากการ ว่าสิว่าจ้างนะครับ แล้วราคามัน ผมรู้สึกว่ามันสูงไป ผมเลยคิดว่าผมก็พอเชื่อมเป็นนะครับ ก็เลยตัดสินใจ ซื้อเหล็กมาเฮ็ดเองนะครับผม ก็เลยเป็นเนี่ยครับ ชม ได้เลยครับว่า ประตูรั้วนี่เป็นสไตล์ธรรมดาธรรมดาครับบ่ได้ เลิศหรูบ่ได้ สวยงามอิหยังเพราะว่าคิดออกแบบเองนะครับ เลือกใช้วัสดุที่ ราคา บ่แพงนะครับ ราคาบ่แพง แล้วก็เรามีความสามารถในการออกแบบนะครับ แล้วก็ ในการเชื่อมในการตัดในการคำนวณนะครับ ก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเองนะครับ แต่ เวลาในการเฮ็ดผมก็บ่ได้มี มากมายนะครับ มื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงก็สามารถเฮ็ดเป็นประตูได้นะครับผม เทิงประตูรั้วนะครับ ประตูรั้วนี่ก็มีขนาดความสูง180นะครับ180เซนติเมตรแล้วก็ความกว้าง 6 เมตรนะครับ 6 เมตร ความกว้างของประตูนะครับ แล้วก็ ที่เฮ็ดเองนอกนั้นก็คือเป็นช่องรั่วนะครับผมเป็นช่องรั่วกับสไตล์เดียวกัน สไตล์ให้สไตล์มันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสีแล้วก็แผ่นไม้ก็ต้องเป็นสีเดียวกัน โทนเดียวกัน มันจั่งสิเข้ากันเนาะครับ ครับ ลักษณะก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นง่ายๆ เป็น ใช้เหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่องชุบกัมมันไนต์นะครับ เหล็กกล่องกัมมันไนต์ เพราะว่าผมเลือกใช้ตัวนี้ หนึ่งล่ะเรื่องสนิมนะครับ สนิมมันสิบ่กินนะครับผม สนิมสิบ่กินง่าย แต่เรื่องกินมันกินอยู่แล้วล่ะ แต่มันสิกิน ได้ยากกว่า กินได้นานกว่าระยะการกินนะครับ มันสิได้นานกว่าเหล็กนะครับผม เพราะว่ากัมมันไนต์ มันสิป้องกันสนิมได้ดีกว่าเหล็กนะครับนี่นะครับ ตอนนี้ประตูก็ ยังบ่ทันแล้ว 100%นะครับ ยังบ่ทันเสร็จ 100% ตอนนี้แท็กไว้ซื่อครับ แท็กชุด ล็อกนะครับ บางคนว่าเอ้ยประตูใหญ่ประตูใหญ่แฮงแล้วไปล็อกดีบ่อิหยังซี้นี่ครับ ลักษณะการชุดล็อกของผมเนี่ยสิมี2ชุดนะครับผม ชุดล็อกตัวที่1นะครับ เป็น ชุดประคอง นะครับ ชุดประคองล้อชุดประคองประตูนะครับ ชุดที่1ชุดประคองประตูชุดที่2นะครับ ล็อกคู่กันล่มนะครับ ที่ผมคิดไว้นะครับ กันล่มแล้วตัวนี้ก็จะเชื่อมหากัน คือสิสานให้แข็งแรงเลยครับ ชุดนี้ แข็งแรงมากๆนะครับผม เดี๋ยวส่วน เหล็กคานนะครับเหล็กคานใส่เหล็กเส้นหนาสุดเลยครับรุ่นหนาสุดผมจำไม่ได้ว่าจักมิลแต่หนาสุดอะซ้ำเส้นที่แลนอยู่เนี่ยครับ ซ้ำเส้นที่แลนอยู่เนี่ยนะครับผม นะครับ นี่แหละครับกับพามา ชมกันคร่าวๆนะครับ รายละเอียดผมอาจจะอธิบายได้บ่หมดนะครับ ผู้ใดมีความสามารถหรือสนใจอยากเฮ็ดเองก็เฮ็ดได้ครับ เพราะว่าผมบ่ได้เรียนมาในสร้างนี้ผมเรียนมาสร้างอิเล็กทรอนิกส์แต่ผมสามารถเฮ็ดได้ก็แสดงว่าคนอื่นก็สามารถเฮ็ดได้คือกันนะครับ ขอให้เรามีความพยายามนะครับผม โอเคครับพามาชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ